นักแสดงบ้านนี้มีรักเล่าทั้งน้ำตาถึงความผูกพันที่มีต่อแม่แอ๊ด โฉมฉาย นับเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงที่ได้สูญเสียนักแสดงอาวุโสมากฝีมืออย่างแม่แอ๊ดโฉมฉายฉัตรวิไลที่จากไปอย่างสงบเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาในวัย เจ็ดสิบสาม ปีท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของคนในวงการบันเทิง ซึ่งในวันนี้เพื่อนพ้องในวงการและเหล่าคนบันเทิงได้มาร่วมพิธีฌาปนกิจศพที่วัดพระศรีมหาธาตุเขตบางเขนกรุงเทพมหานครกันอย่างเนืองแน่น รวมไปถึงนักแสดงจากบ้านนี้มีรักนำโดยกัปตันภูทะเนศ เอกบุษกร หนูเล็กก่อนบ่าย เกลือกิติและเจฟยานกวีได้มาร่วมส่งแม่แอ๊ดเป็นครั้งสุดท้ายพร้อมกับให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนทั้งน้ำตาว่า วันนี้ส่งครั้งสุดท้าย เกลือ พวกเราชาวบ้านนี้มีรักก็มางานกันเกือบทุกวันทุกคนมาร่วมแรงร่วมใจกันเพราะว่าเราจะทำหน้าที่ของลูกให้กับแม่แอ๊ดเต็มที่ให้งานแม่ดีทุกอย่าง ไม่มีข้อผิดพลาดทุกคนคิดถึงแม่ก็จะนึกถึงความทรงจำดีๆวันนี้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีทุกคนทำกันเต็มที่ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณนักข่าวทุกคนที่ให้เกียรติมาในวันนี้ให้เกียรติแม่แอ๊ดของพวกเราในวาระสุดท้ายผมตั้งใจว่าจะไม่ร้องไห้ ครั้งที่แล้วสัมภาษณ์ไปเหมือนจะร้องไห้แล้วพี่อาร์ตลูกสาวแม่แอ๊ดเรียกไปคุยยิ้มไม่หรอกหรอกคือเราเป็นลูกของโฉมฉายฉัตรวิไลแม่พวกเราเข้มแข็งมากแม่ไม่ชอบเห็นลูกๆเสียใจโดยเฉพาะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแม่ แม้กระทั่งช่วงที่แม่ป่วยก็ไม่ยอมให้ลูกๆเห็นเลยไม่อยากให้เห็นในภาพที่แม่ป่วยอยากให้ทุกคนมีความทรงจำในความสวยงามของแม่ความเข้มแข็งของแม่ไปตลอด เรารู้ว่าแม่ต้องการสิ่งนี้จากลูกๆทุกคนเราก็พยายามเข้มแข็งซึ่งบางทีกอดไม่ได้หรอกครับเสียงสั่นก็มีแอบร้องบ้าง แต่สุดท้ายต้องรีบฮึบกลับมาบอกตัวเองว่าเป็นลูกคุณโฉมฉายต้องเข้มแข็ง กัปตันเมื่อกี้ร้องไห้คิดถึงแม่ครับแม่มีเรื่องราวความทรงจำดีๆเยอะแยะมากมายเราไม่ได้เสียใจที่แม่จากไป เป็นเรื่องธรรมชาติ แม่ได้ไปอยู่ในที่ที่สวยงามมากๆแต่ก็คิดถึงแม่มากๆอยากให้แม่อยู่กับพวกเรานานๆผมขอเป็นตัวแทนขอบคุณประชาชนคนไทยพี่ๆสื่อที่ได้เห็นว่าทุกคนรักและคิดถึงแม่แอ๊ดมากๆสิ่งที่แม่ได้ทำไว้ในวงการบันเทิงได้แสดงให้เห็นแล้วว่า นี่แหละคือศิลปินตัวจริงเป็นแบบอย่างให้พวกเราได้ดำเนินรอยตามทุกคำสอนจะอยู่ในหัวใจของพวกเราตลอดไปสัญญากับแม่ตรงนี้เลยครับว่าเราจะดูแลวงการบันเทิงที่แม่รัก จะซื่อสัตย์ต่ออาชีพซื่อสัตย์ต่อคนดูอย่างที่แม่พูดตลอดเวลาคือรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำแล้วจะเป็นนักแสดงที่สวยงามที่สุดอย่างแม่แอดโฉมฉายเป็นอยู่ทุกวันนี้แม่ไม่ต้องห่วงลูกๆจะดำเนินรอยตามแม่เอง หนูเล็กแม่บอกว่าลูกๆของแม่อย่าร้องไห้หนูไม่ใช่ลูกหนูเป็นคนรับใช้ในบ้านนี้มีรักร้องไห้แม่มีเรื่องราวกับหนูเยอะหลังจากที่ถ่ายละครแล้วแม่ก็ยังคุยกับหนูเยอะมากยิ่งล่าสุดไปปาร์ตี้กันที่บ้านหนู เป็นภาพจำและดีใจมากที่แม่ให้เกียรติไปเที่ยวที่บ้านคิดถึงแม่ค่ะเสียใจที่เขาจากเราไปเร็วเกินไปไม่ได้ไปหาตอนที่ไม่สบายอยากไปกอดไปคุยกับเขาบ้างว่าแม่สู้ๆนะซึ่งเราไม่รู้เลยคิดถึงแม่มากๆค่ะ จะจำคำสอนของแม่ไว้ค่ะ เอ๊ะในวันที่แม่อยู่กับพวกเราอยู่ในกรุ๊ปไลน์แม่ก็จะคอยส่งสติกเกอร์สวัสดีวันจันทร์วันอังคารแม่ส่งมาทุกวันก็บอกตามตรงว่าพวกเราก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้าง แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนแต่พอวันนี้ที่แม่ไม่อยู่ก็อยากจะบอกว่าช่วงเวลาเหล่านั้นมันมีค่านะคะ สำหรับบ้านไหนที่มีญาติผู้ใหญ่หรือมีคุณพ่อคุณแม่ที่เขาคิดถึงเราก็อยากให้ทุกคนใช้เวลากับท่านให้มากๆค่ะ เพราะว่ามันย้อนกลับมาไม่ได้มันเป็นช่วงเวลาที่มีค่ามากเลยค่ะก็ทำให้ดีนะคะกับเวลาที่เหลืออยู่ จะเก็บข้อความและสติกเกอร์เหล่านั้นไว้ในความทรงจำใช่ไหม เกลือแม่ก็ยังอยู่ในกรุ๊ปไลน์อยู่ครับหัวเราะแม่จะอยู่กับพวกเราตลอดไปยิ้มแม่จะส่งมาตลอดว่ารักลูกทุกคนนะแม่คิดถึงลูกทุกคนนะนี่จะเป็นสิ่งที่แม่พูดทุกเช้าทุกวัน พูดบ่อยมากอย่างผมเองบางทีก็จะถ่ายรูปลูกส่งไปว่าหลานทำอย่างนี้นะแกก็จะดีใจมากก็จะมีช่วงที่แม่ป่วยหนักๆแหละครับแม่ก็เริ่มจะไม่ค่อยใช้ไลน์น่าจะใช้ไม่ไหวแล้วก็ไม่ค่อยได้คุยกันประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนแล้วครับ เจฟคุณยายเป็นเหมือนกับคุณยายผมจริงๆอีกคนครับเพราะว่าคุณยายเอ็นดูผมมาตั้งแต่เด็กๆจริงๆมีเรื่องหนึ่งอยากเล่าให้ทุกคนฟังคือตอนนั้นที่ผมถ่ายบ้านนี้มีรักผมเด็กมาก แล้วมันเป็นฉากตอนกลางคืนเวลาตอนที่ถ่ายก็เป็นตอนกลางคืนจริงๆพอดีว่าผมง่วงมากเลย แล้วในซีนนั้นพี่เกลือที่เป็นผู้กำกับก็เลยตามเลยเปลี่ยนให้ผมไปนอนจริงๆซึ่งนอนอยู่บนตักคุณยายผมก็สมบทบาทมากครับหลับไปจริงๆเลยตอนนั้น แต่ปรากฏว่าพอผมตื่นเขาย้ายกล้องย้ายไฟเปลี่ยนฉากกันเรียบร้อยแล้ว แต่ผมก็ยังนอนอยู่บนตักของคุณยายแอดอยู่ซึ่งคุณยายไม่ลุกไปไหนเลย ให้ผมได้นอนต่อเสียงสั่นก็รู้ว่าคุณยายเขาก็เอ็นดูแล้วก็รักเราเป็นหลานจริงๆเพราะหลังจากที่บ้านนี้มีรักจบคือช่วงที่ถ่ายผมยังเรียนอยู่แล้วพอผมเรียนจบคุณยายก็ยังคอยมาถามไถ่ มาแสดงความคิดถึงตลอดมีการพูดคุยกันในไลน์ก็ทำให้เรารู้สึกโหวงโหวงเหมือนกันครับที่วันหนึ่งคนที่เราได้รู้สึกว่าเหมือนเขามีอยู่ตลอดเขาอยู่ตรงนี้ตลอดเขาจากเราไปแล้วก็อย่างที่พี่เอกพูดก็คิดว่าอยากให้เรากลับไปดูแลคนที่เรารักให้ดีครับ แล้วก็ใช้เวลากับคนที่เรารักให้มันมีค่าเพราะว่าวันที่ไปกินข้าวกับพี่หนูเล็กก็ไม่มีใครรู้เลยว่ามันจะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้เจอกับคุณยายแอดเพราะฉะนั้นผมว่าวันสุดท้ายเราไม่รู้ว่ามันจะมาวันไหน เพราะฉะนั้นเราควรทำทุกวันให้มันเป็นเหมือนวันสุดท้ายจริงๆอยากให้กลับไปดูแลคนที่เรารักมากๆโดยเฉพาะพ่อแม่เรา